<laughs> ใส่เกาะหาเอิ้นหาอยู่ ใช่ สบายดีพี่น้อง ตื่นมาคำแรกก็เกาะเกาะเกาะ เอิ้นหาพ่อ พ่อสิ พ่อ หานมกินอิ่มแล้วก็ดึกถิ่มละ พ่อ หาก็ตื่นแต่นอนเลย อ้าว ผมคือเป็นนั่นน่ะนะ อ้าว ทักทายสบายดีเบิดสุผู้คนเด้อ หลังจากบ่ได้ลงคลิปไปสองมื้อสามมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาหวานใช่แล้วนะ เออ สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีจ้า กับอยู่แต่เฮือนกับมีแต่คลิปมิวกี้เนาะพี่น้องเอ้ย เบื่อก็อดเบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ กะเพราะว่ามันบ่ได้ไปไสเด้ ไปหาหยังมันก็บ่มีหยังให้หา แล้วก็เบิ่งลูกอยู่เฮือนแหน่ ก็บ่ยามไฮ่ยามนาก็สิมีคลิปดำไฮ่ดำนาคือเก่า ก็อยู่แต่นาคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ตามภาษาแม่ลูกอ่อนนี่ล่ะ มื้อใดมิวกี้เพิ่นบ่ค่อยเลาะ บ่ค่อยหลิ้น บ่ค่อยหยังให้ถ่ายก็บ่ได้ถ่ายเนาะ หรือว่ามื้อใดแบบยากแฮง เพิ่นบ่ค่อยอยู่ เพิ่นหยังอันก็บ่ได้ถ่ายเพิ่น ป้า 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 แม่จมลงปะ นี่แพรนี่ ขาดบ่ได้เลย ที่สำคัญสีเหลืองอันดับหนึ่ง สีนี่อันดับสอง อันนี้สีรองลงมาคือของโปรดเพิ่นแน่เนี่ย แหล่ปื้อๆ ก็บ่มีสิทธิ์เอาไปซัก นอกจากแบบว่า ตอนเช้าเวลาเพิ่นนอน เวลาเพิ่นบ่ได้กอดไว้ จั่งลอยเอาไปซักได้ ถ้ามื้อใดเพิ่นกอดไว้ก็เอาไปบ่ได้ ดึงไปเพิ่นก็ตื่น ไปไสลูก ไสเกาะเด้ ไปเบิ่งดูเกาะเฮ็ดหยังนะ เบิ่งสภาพ มันตอบแสง <laughs> ไปไสลูก อ้าว อีหล่าอยากเฮ็ดหยัง เบิ่งสภาพข่อยก็หัวอยู่ลุงตุง เห็นตาหวานดู ตาหวาน ตาหวาน จ๊ะเอ๋ จักท่วงยังซี่ยังนะ โอ้ มัดผมมิวกี้ก่อน จ๊ะเอ๋ อาลุงเบิ่งโฆษณาให้มิวกี้หน่อยเด้อจ้า สิ เกิบ เกิบลูก เกิบ ยังเฮ็ดหยัง เกิบใหญ่ลูก เกิบใหญ่ บ่ใส่ได้ เกิบใหญ่ เกิบ เกิบ เออ เกิบ เกิบ อ้าว มันแดด ไป ไป มันแดด มันแดด แดด ปุ๊บ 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 อยากเฮ็ดหยัง อยากขึ้นรถ อยากเปิดเบาะรถ เปิดเฮ็ดหยังเบาะรถ ผมต้องยุ่ง มัดผมบ่ได้หวี มัดให้โลด หวีแต่เช้าพุ้น อยู่ตากแดดเด้อลูก ลูกเสือบ่เข้าบ่ได้ มันหกฮะ โอ้ย จะเป็นฮ้อน จะเป็นอ้าว แดดฮ้อนอะดิพี่น้อง อ้าว คืออ้าวฝนนี่แหละ เมื่อวานนี่ก็คิดว่าฝนสิตก ฟ้าดังคือข้างๆ พัดบ่ตกซ้ำ เอ้า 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 ฝนสิตก ป้า ป้าลูก ป้า ป้า มันแหม อยู่ฮ่มก็แม่นนี่ แต่ว่าอายฮ้อนมันนะ ผู้ไปนำเกาะอยู่ตารางบ่ไป ระวังล้ม ระวังล้ม
โอ้ย ป้าเราเกิบนะ
เอ้ย เห็ดช้อนขึ้นนะ
ป้าเราเกิบนะ เออ
ชงก็เปียกเหี่ยวค่ะ ตื่นนอนมาเหี่ยว ชงตัวโปรดสิแก้ให้ก็ยากเลย คูณแท้ๆ
เห็นเด้
<laughs> เอาตีนให้ดมแล้วนะ ตีนให้ดม ตีนให้ดม ตีนเกาะดม เฮ็ดตาปิบๆ ขาลูกทบบ่
มีเหี่ยวเด้ ไปเหยียบแมงตีน เหยียบขี้ นี่ขี้ไก่
เพิ่นขี้นักขะเนียมเมื่อกี้ ลางเทื่อเพิ่นอยากเอามาใส่ให้ดม เพิ่นก็นักขะเนียม เพิ่นก็ย่า
หอมนะ
ช่วงนี้มดแดงดินหลาย มดแดงไฟมันหลายพี่น้อง ตั้งแต่ฝนตกมีทั่วเบิด เมื่อกี้นะ มีแต่ตุ่มมดแดงไฟกัด แข้งขาตีนมือหมุ่นเบิด กระบอกกระบาบนะ ขนาดผู้ใหญ่มันกัดละโตยังเจ็บเนาะ บางเทื่อเมื่อกี้มื้อละกัดคู่มื้อนะ ระวังอยู่แต่ก็กัดคู่มื้อ เพราะมันมีกระจายไปได้ ลางเทื่อบ่แม่นควยมัน แต่มันก็มีกระจายไป มันก็ไห้นะ คันผู้ใหญ่มันกัดก็ยังพอแฮงว่ะ นอนลงอีกแล้ว มื้อนี้พ่อเพิ่นมาแต่นาพี่น้องเอ้ย มาแต่ดึงไดน้ำส้าง แปลงเอาน้ำส้าง แปลงใส่ไดอันโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์หั้นแหละ มันตายเท่าไดลบแล้ว ช่วงนี้ก็เสียเวลาแต่กับได ก็ยังบ่ได้ไปข้างนอกมื้อนี้ สรุปไปอยู่ติเฮ้ยนี่ หรือจักหน่อยนี่ ฮะ
จัก
ช่วงนี้ก็เสียเวลาหลาย เอาขึ้นเอาลง เอาขึ้นเท่าไรหลายเทื่อละ เพอีก บัดนี้ก็บ่จักหลายสิว่าละ หยังเนาะ หานี่เด้อ แม่ขึ้นไปล้างขวดนมมาให้ก่อนเด้อ ล้างแล้วก็ส่งขวดใหม่ไว้ เวลาเพิ่นจะกินเพิ่นจั่งบอก มีหยังลูกฮะ ท่วงหยังอะนะ ฮะ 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 มีหยัง มีหยังอะนะ อยากเห็นมันกระเบื้อฮะ เออ ฮะ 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 ยังเว้าบ่เป็น เป็นข่อยเป็นคำเนาะ เว้าตามแต่คำเดียวก็บ่ค่อยชัดเลย เว้าเกิบก็เกิกเกิก เจ็บ เว้าดูเจ็บ เหยียบรถหาหมุนเบิดแล้ว รถตัวนี้ก็เพเบิดนี่ กินนมบ่ทันดน ให้หาขวดนมอีกละ
หอมก่อน บ่ หอมก่อน บ่ให้อีหล่าหอม
ให้หอม มันไม่ได้เอาแก้มมาให้หมูหอม
ตะกี้ก็ฮู้จักหอม หอมนะ
ตะกี้ยังหอม เดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามีแต่เอาแก้มมาให้หอม
หอมอีก
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพี่น้อง
เปิดประตูนะ
เบิ่งบรรยากาศกัน ฮัดบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ เนี่ย เออ เอิ้นหยังลูก มืด ทำกี่ขี่รถหรอก เห็นพ่อย่างมาพาโดดใส่กับรถ จักเขาสิไปใช้บ่ไปโดดใส่รถนะ โดดอยากให้ขึ้นอย่างเดียวเลย บักด้ามันออกแล้ว มันออกแล้วมันไปหาไล่รถคน มืดมา มืดมาสิตกอยู่บ่ เก็บเสื้อผ้ามิกกี้เข้าตารางก่อน ซักคู่มื้อพี่น้อง มื้อละส่ำนี่แหละ คันบ่ซักคู่มื้อแล้วมันก็ มันหลายแล้วกางเกงบ่ทันใส่ ไก่ก็จักไปสั่ง บ่ทันฮอด 4 โมงไปสั่ง แซวๆ อยู่ละ กล้วยนี่มันเหี่ยวหลายมื้อเลยนี่ กกมันมีแต่หัก หักจนเบิดเลยนี่ เหลือแต่ต้นน้อย นี่ พอเพิ่นเอาผ้าสิดลง พอมันหักแล้ว มันเป็นนำส้างเก่า ของเขาเจ้าก็ยังหัก ขนาดมื้อน่ะ มันหักลงไปสองต้นแล้วเหลือต้นเดียวนี่ มื้อน่ะบ่ได้มีลมก็ยังหักลงเอง โอ้ เบิดเลย มืดก่ำมืดดำ เอ้า ข่อยอัดบ่ จอนคนเอาไปใส่ คันบ่อัดไว้ไก่แฮ่งเข้า เอาในดอกดาวเฮืองมาโฮยไว้ ดินแห้ง ดินแห้งไวแห้งไวทางนี้ค่ะ นัดฝนตกแค่มื้อวานมื้อซืนนี่แห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยนี่หญ้าพืดๆ อยู่แล้วนี่ พอฝนตกมามันก็เริ่มเกิดเลยนะ หว่านไผ่ก็บ่ทันได้ปลงใหม่ ว่าสิมาถมมันนี่แหละนี่ มาขวัดเป็นถ้ำเข้าไป ยังบ่ได้เกี่ยถมต้นขี้หมิ่น ขี้หมิ่นตัวขวัดก็ยังบ่ได้ปลูก มันออกดอกเป็นดอก เป็นดอกและดอกคือดอกกระเจียวนี่แหละพี่น้อง โอ้ ไปสากแบตไว้ก็ยันอันไฟดับ เฮ้อ อันนี้ออกไก่กินเบิดหมากเผ็ดอันนี้ แปนคักปานยังบาดนี้ ไปก่อนพี่น้อง ไปหาสากแบตโทรศัพท์ไปก่อน คิวบ่ได้เขียน บ่มีฮอดคิวเนาะ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กะเสียงฟ้าดังอยู่ไกลๆ เริ่มยับมายับมาเลยเนาะ กะย่านแต่แบบว่าฝนบ่มีฝน ย่านแต่ลม ย่านแต่ฟ้าดังก็ว่าแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามีฝนก็ดีไปเนาะ ลางเทื่อไฟมันมักดับนะ บ้านเฮายามนี้แฮ่งดับดุ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง